สวัสดีครับ ห่างหายกันมาหลายวันนะครับนะพอดีเพจมีปัญหานิดหน่อยครับก็ดำเนินคดีตามปกตินะครับ ก็แจ้งความนะครับ มีคนกลั่นแกล้งเพจเราก็เลยไม่ค่อยได้มา ทำด้วยนะครับก็วุ่นวายกันนิดหน่อย วันนี้นำมาให้ดูครับพระร่วงรางปืนสนิมแดง สวยเฉียบเอาว่าสวยกว่านี้ก็หาดูได้ยากแล้วครับ มาดูกันนะครับ ดูคราบสนิมครับ ครับจริงเป็นแบบนี้ครับนะครับ จดจำให้ดีนะครับคราบพวกนี้ทำยากทำไม่ได้ง่ายครับ ไม่ได้สามารถทำได้ง่ายครับมันเกิดขึ้นกับชินตะกั่วเห็นไหมครับ นะครับ อันนี้เป็นสนิมแดง เฉียบคม เก่าแก่พระร่วงรางปืนนี่ ถือว่าเป็นสายเหนียว พระในโซนสายเหนียวนะครับเนื้อชิน สนิมแดงนี่ถือว่าเก่าแก่ที่สุดแล้วครับในบรรดาพระ นะ ก็ฝากให้ดูครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับ ไม่แน่วันนี้ถ้าไลฟ์ผ่านเพจอีกเพจหนึ่งไม่ผ่านก็เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ YouTube นะครับไลฟ์สดนะครับแบ่งปัน พระลงรักปิดทองวันนี้ได้เห็นแน่นอนครับพระลงรักปิดทองนะ ครับ จุดยืนเลยพี่มีคราบให้ดูชัดเจนไหมครับคราบแน่นแน่น ตะกั่วที่แพงที่สุดในโลกนะครับ นี่ครับ ร่วงรางปืนสนิมแดง ทำยากมากต้องบอกเลยครับไม่ได้สามารถทำได้ง่ายๆครับเกิดจากกาลเวลาทั้งนั้นเลยล้วนๆครับ กาลเวลาเท่านั้นนะครับถึงจะทำได้ถึงจะเกิดขึ้นได้ครับความเก่าแก่อยู่ที่นี่ครับดูศิลปะดูเส้นคอครับ สังวาน มีไม้เขี้ยวขอนี้ถือว่าเฉียบที่สุดแล้วครับในบรรดาพระ นะสนิมแดงถือว่าเก่าแก่ที่สุดในบรรดาพระกรุโบราณต่างๆนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกดติดตามด้วยครับกับทีมงาน TK พระเครื่องคนไทยครับขอบคุณครับ